สวัสดีเพื่อนๆนะคะ อยู่กับพี่นันช่องชีวิตติดเทรด ช่องที่ให้สาระความรู้เกี่ยวกับการเทรด Binary Option อันนี้เป็นเทรนขาลงนะคะ แล้วก็จะให้มันขึ้นไปแตะเส้น SMA กดลงนะ อันนี้มันแตะเส้น SMA 3 เนาะ พี่นันก็เลยกดลง จริงๆอยากให้มันขึ้นไปหาเส้น SMA 5 แหละ แต่ว่ามันขึ้นไปไม่ถึงเนาะ ก็เลยรีบกดก่อน สวัสดีวัน OTC นะ วันนี้เป็นวันที่ 6 ถือว่าเป็นวันที่ 6 เลยแล้วกันเนาะ เพราะว่ามัน เป็นช่วงเวลา ดึกแล้วนะคะทุกคน โอเค ไม้นี้ก็ชนะไป ตอนนี้พี่นันเทรดตอนประมาณ เที่ยงคืนกว่าๆ นั่งรอกราฟคู่นี้นะคะ แล้วก็ ลองเข้าเทรดจริงดู กดลงอีกครั้งนะคะ ขึ้นมาแตะเส้น SMA 5 เรียบร้อยแล้ว มีสัญญาณโดจิของแท่งก่อนหน้า น่าจะลงมา ก่อนนะ น่าจะยังไม่ขึ้นไปเนาะ ก็เลยซื้อลงนะคะ ส่วนมากไม้แรกไม้ที่2พี่นันจะแพ้เนาะ อันนี้พี่นันก็เลยไม่กล้าเข้าไม้ใหญ่ ก็เลย เทรดที่ 5 เหรียญก่อนนะคะ ทุนวันนี้พี่นันอยู่ที่ 80 เหรียญนะคะ วันนี้ เป้าหมายตั้งใจว่าจะเอาแค่กำไร 50 เหรียญพอเนาะ ถ้าถึงก็หยุดเลย เทรนขาลงชัดเจนนะคะ ซื้อลง ไปดู คู่อื่นดูบ้าง อันนี้ก็เทรนขาลงเหมือนกันนะคะ แต่ว่า กราฟไม่น่าเล่น เดี๋ยวพี่นันจะขอดูคู่อื่นดูก่อนนะ ไม่อยากเอาเข้ามาหลาย คู่ เดี๋ยว จะสับสนกัน หมายถึงคนดูนะสับสน หมายถึงคนผู้ฟังนะสับสน คู่นี้เป็นจังหวะที่พี่นันถนัดมากๆเลยนะคะ รอ ให้มันย่อกลับลงมาแล้วพี่นันจะซื้อขึ้นเลยนะ มีสัญญาณ แรงซื้อเข้ามาค่อนข้างที่จะ พอสมควรนะคะ ตรงนี้พี่นันจะรอมันย่อลงมาแล้วก็จะซื้อขึ้นเลยนะ เปิดไม้แรกซื้อขึ้นนะคะทุกคน ซอย พี่นันชอบซอยไม้นะคะทุกคน เดี๋ยวรอให้มันย่อกลับ ลงมา ดูซิว่ามันจะลงมาอีกไหม โอเค โอ้ย ลงมาลึกเลย เดี๋ยวใส่สัก5เหรียญก่อน โอเค ทันอยู่นะ มาลุ้นกันว่ามันจะดีดไหม อุ้ย เกือบมือลั่นไปแล้วไหมล่ะ เดี๋ยวไม้หน้าค่อยเล่น ไม้ใหญ่นะคะ ดูซิว่าจะ ขึ้นไปแก้ไม้ ได้ทั้ง3ไม้หรือเปล่านะฮะ อันนี้เป็น กราฟที่พี่นันถนัดที่สุดนะ ในเวลาที่มันจะเปลี่ยน กลับขึ้นไปเป็นเทรนขาขึ้นเนาะ รูปแบบกราฟแบบนี้เป็นรูปแบบที่พี่นันถนัดมากๆนะ เดี๋ยวพี่นันจะซื้อขึ้นเรื่อยๆนะทุกคน ย่อลงมาอีกนิดนึง ไม่ยอมย่อลงมาเนาะ แต่ก็ยังถือว่าได้ตำแหน่งที่อยู่ ต่ำกว่าแท่งก่อนหน้าอยู่เนาะ ถ้าโอกาสจะปิดก็น่าจะปิด เหนือแท่งขึ้นไปนิดนึงนะ ดูซิว่าพี่นันจะคาดการณ์ได้ถูกต้องหรือเปล่า โอเค พี่นันต้องใช้เสียงค่อนข้างเบานะคะ เพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาตีหนึ่งตีสองแล้วเนาะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะดึกมากแล้วด้วย เขาก็นอนกันหมดเนาะ สวยงามนะฮะ เป็นรูปแบบที่พี่นันถนัดมากนะคะ รูปแบบกราฟแบบเนี้ย เดี๋ยวพี่นันจะซ้ำเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะ รอมันย่อลงมา ซื้อขึ้นเหมือนเดิมนะทุกคน 13 เหรียญนะคะ ไม้นี้ โอ้ย ซ้ำเข้าไปอีก10เหรียญได้ไหม จะย่อลงมาให้พี่นันหรือเปล่า โอเค มาลุ้นกันว่าจะเอาอยู่หรือเปล่า ชนแนวต้านนะคะ ถ้ากลับขึ้นไปก็น่าจะกลับขึ้นไป เสมอไม้แรกอะ ไม่งั้นก็ แพ้นะคะ มาลุ้นกัน คาดการณ์ว่าเขาจะกลับขึ้นไปได้นะ แต่ว่าอยู่ในระดับแนวนี้ ซิว่าจะเอาอยู่ไหม โอเค ไม้นี้พี่นันแพ้เนาะ งั้นก็ลงรัวๆนะทุกคน น่าจะเป็นสัญญาณการกลับตัวได้แล้ว ซอยเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ อยากให้มันยกขึ้นมาตรงนี้นะทุกคน รีบกดก่อน เดี๋ยวไม่ทัน เมื่อกี้เราแพ้ไป 23 เหรียญเนาะ พี่นันต้อง เข้าเล่นถึง 30 เหรียญ เพราะว่า ต้องเอาทุนคืนด้วยเนาะ ไฟจะดับนะทุกคน เดี๋ยวไปหา สายชาร์จก่อนนะ ดูกันไปก่อนแล้วกัน สายชาร์จอยู่ข้างนอกนะทุกคน เดี๋ยวพี่นันจะต้อง หยุดเทรดแล้วล่ะ โอเค ซื้อลงอีกครั้งหนึ่งนะคะทุกคน อุ้ย ย่อขึ้นมาตรงนี้สักหน่อยก็คงจะดีเนาะ ซ้ำเข้าไปอีกไม้หนึ่งแล้วกัน ยกขึ้นมาไหม จะแก้ไม้ถัด ไม้ก่อนหน้าด้วย 16 เหรียญนะคะ ไม้นี้ ได้ไหม ไม่ได้ ถือว่าเราแก้ไม้แรกแล้วกันเนาะ โอเค จบคู่นี้พี่นันขออนุญาต หยุดเทรดนะคะ เพราะว่า พี่นันไม่ได้ชาร์จไฟสำรองไว้เนาะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ เข้ามารับชมแล้วกันเนาะ ใครชอบก็กดไลค์นะคะ ใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่านไปเนาะ โอเค เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน วันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ดูให้จบก่อนนะ